เครือข่ายอากาศสะอาดเผยแพร่จดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้เห็นชอบต่อร่างพรบอากาศสะอาดฉบับเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทยที่ยื่นเข้าสภาเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาแล้วร่วม1เดือนโดยจดหมายเปิดผนึกนี้มีเนื้อหาโดยสรุปคือ 1. ขอให้นายกรัฐมนตรีรับพิจารณาร่างพรบด้วยความใส่ใจและจริงใจ 2. เนื้อหาและสิทธิ์ที่เขียนในร่างพรบฉบับนี้ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ 3. ร่างพรบฉบับนี้แตกต่างจากฉบับอื่นๆที่เคยถูกนายกรัฐมนตรีปัดตก 4. ในฐานะประชาชนพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลเสมอหากนายกมีเหตุผลหรือข้อสงสัยที่ทำให้ไม่เห็นชอบพรบฉบับนี้ทางเครือข่ายพร้อมพูดคุยและตอบทุกคำถามเพื่อร่วมกันหาทางออกที่ดีที่สุดขณะเดียวกันยังมีการระบุถึงกรณีที่ร่างพรบที่ถูกปัดตกไปก่อนหน้านี้ว่ากรณีนายกรัฐมนตรีปัดตกร่างพรบเกี่ยวด้วยการเงิน 1. ไม่มีการแสดงเหตุผลในการปัดตกทุกครั้งที่มีการปัดตกจะไม่มีการแสดงเหตุผลให้ปรากฏนำไปสู่การคาดเดาต่างๆนานาของประชาชนและนักการเมือง 2. ถ้าเป็นร่างกฎหมายว่าด้วยการเงินจะต้องถูกปัดตกเสมอหนึ่งในการคาดเดาคือถ้าเป็นร่างกฎหมายว่าด้วยการเงินจะต้องถูกปัดตกเสมอโดยไม่มีเหตุผลอื่นด้วยเลยนำไปสู่ความพยายามในการเสนอร่างกฎหมายที่ไม่มีศักยภาพจริงในการนำไปใช้ 3. ความหมายของกฎหมายว่าด้วยการเงินมีขอบเขตกว้างบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 134 กำหนดขอบเขตไว้แทบทุกเรื่องเป็นกฎหมายการเงินหมดแทบไม่มีอะไรที่ไม่ใช่กฎหมายการเงินเลย 4. แม้จะเป็นกฎหมายการเงินแต่ไม่เป็นภาระงบประมาณก็ต้องถูกปัดตกกรณีร่างพรบอากาศสะอาดฉบับเครือข่ายอากาศสะอาดนอกจากไม่เป็นภาระงบประมาณแผ่นดินแล้วยังเป็นการหารายได้เพิ่มให้รัฐด้วย 5. ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้หากกระทรวงเจ้าของเรื่องเป็นผู้ให้ความเห็นแก่นายกรัฐมนตรีว่าไม่เห็นด้วยกับร่างพรบเมื่อไม่มีการแสดงเหตุผลของการปัดตกทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่ากระทรวงเจ้าของเรื่องเห็นด้วยแต่นายกรัฐมนตรีเป็นคนไม่เห็นด้วย 6. กระทรวงเจ้าของเรื่องยืนยันที่จะนำเนื้อหาในร่างพรบอากาศสะอาดไปใส่รวมไว้ในพรบสิ่งแวดล้อมแทนที่จะแยกออกมาเป็นกฎหมายเฉพาะเพื่อให้การจัดการเชิงปฏิรูปอย่างมีนวัตกรรมสามารถทำได้จริงหากร่างพรบนี้ประกาศใช้รัฐบาลได้ประโยชน์ในหลายด้านเช่นประชาชนศรัทธาในรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับกฎหมายเชิงปฏิรูปตามแนวทางปฏิรูปประเทศประชาชนไทยมีสุขภาพและคุณภาพที่ดีขึ้นจากสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นปัญหาความเหลื่อมล้ำลดลงส่งสัญญาณให้ภาคธุรกิจได้ปรับตัวเพื่อรับโอกาสจากความต้องการสินค้าที่ผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกระตุ้นให้เกิดการคิดค้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและสร้างภาพพจน์ที่ดีในประชาคมระหว่างประเทศด้วยผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดต่อสังคมไทยจะทำให้รัฐบาลได้รับความนิยมมากขึ้น